บรรดาท่านประโยชน์ข่าวจรทั้งหลายสำหรับคืนวันนี้ก็จะขอแนะนำท่านในเรื่องการปฏิบัติในด้านกสิณความจริงเรื่องของกสิณน,นี้เป็นกรรมฐานธรรมดาแต่ได้ว่าตามความรู้สึกข,ของนักปฏิบัติมักจะพากันมีความรู้สึกว่ากสิณน,นี้เป็นกรรมฐานพิเศษ <c oughs> จนทั่งบางท่านถึงก็พูดว่าถ้าปฏิบัติกระสินดีไม่ดีเทียนแตกอาจจะบ้าตายียก็ได้หรือว,ว่าเป็นโรคแก้ไม่หายเป็นโรคบ้าแก้ไม่หายเ <c oughs> ลือถือว่ากสินเป็นกรรมฐานพิเศษบางทีอาจจะถามกันเคยดีบ่อยๆว่าถามกันว่านี่ปฏิบัติกระสินเฉหรือความจริงเรื่องกระสินไม่มีอะไรพิเศษไปกว่าพราะกรรมฐานธรรมดา ก็เป็นอารมณ์ที่บรรดาท่านนันหลายจะปฏิบัติให้เข้าสู่ความเป็นสมาธิให้จิตตั้งมั่นนั่นเอง <c oughs> แต่ได้ว่าใช้การเล่าลือข้างคนทั้งหลายที่ไม่เคยปฏิบัติหรือไม่เคยทำมาเห็นว่ากระสินนี่เป็นกรรมฐานพิเศษจะรู้สึกว่าถ้าใครปฏิบัติกระสินคนนั้นจะเป็นคนมีฤทธิ์มีเดชไปเสียทั้งหมด หรือว่าเป็นผู้วิเศษเกินกว่าบุคคลอืน่นอันนี้เป็นความเข้าใจผิดอย่างหนักที่ผู้อย่างนี้เพราะอะไรเพราะว่าตามธรรมดาท่านผู้ปฏิบัติมาแล้วทั้งหลา <c oughs> ยย่อมมีความรู้สึกเสมอเหมือนกันว่ากระสินหรือว่ากรรมฐานนี้สามสิบอย่างก็คือาบอที่ทำใจให้เป็นสมาธิไม่ได้มีอะไรยิ่งไปกว่านั้น มีสภาวะเหมือนกันแล้วก็สำหรับกระถินที่เรียกกสินที่เรียกว่าทำให้คนมีสมาธิเข้มแข็งก็เพราะว่าเป็นกรรมฐานหยาบไ <c oughs> ม,ม่มีรูปสำหรับดูสังเกตได้ง่ายพิจารณาได้ง่ายว่าว่าสมาธิในกระสินนี้จะทรงตัวอยู่หรือว่าไม่ทรงตัวอยู่ ในเมื่อกระสินเป็นกรรมฐา,านหยาบฉะนั้นกระสินทั้งหมดเมื่อทําไปแล้วทุกกองก็สามารถจะทรงจิตให้เป็นฌานสี่ได้ทั้งหมดเหมือนกันเมื่อสามารถทรงจิตให้เป็นฌานสี่ได้นี่ก็สามารถเข้าฌานในกระสินทุก,กองต้าเดินหนึ่งทิ้งสี่ตามลําดับฌานตามลําดับกสิน น้าเข้าชานสลับชานสลับเกบสินมื่อทําอย่างนี้ได้คล่องอารมณ์จิตก็มีความเข้มแข็งสามารถยาดิฐานให้เป็นอะไรต่ออะไรได้ตามความประสงค์นี่เรียกว่าเป็นการแสดงฤทธิ์ได้แต่ความจริงแล้วการเจริญเกสินก็เพื่อต้องการสมาธิจิตตนเองฉะนั้นการเจริญเกสินยังไม่ไม่ใช่เป็นของพิเศษสำหรับนักปฏิบัติเพระรรมฐาน าหากว่าท่านทั้งหลายจะสงสัยว่ากระสินทําอย่างใดอย่างหนึง่งแล้วสามารถจะทํำมิปัสนายญาณให้เป็นพระกรรมฐานได้ไหมผมก็ต้องขอตอบว่าได้เป็นของไม่ยากถ้าดีพ่ออย่างยิ่งถ้าสามารถทําให้เข้านิชฌานสี่ <c oughs> แล้วก็เจริญมิปัสนายญาณต่อไทยอีกนิดหน่อย <c oughs> ก็สามารถจะเป็นอรหัตผลได้ ดูตัวอย่างในสมัยเมื่อองค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดร์สนาสัมมาสัาสมพุทธเจ้าทรงพระชนอยู่ในสมัยนั้นปรากฏว่าสาวกอักษา,าวกขององค์สมเด็จพระบรม,มครูมีนามว่าพระสารีบุตรมีพระองค์หนึ่งอยู่กับท่านคือเป็นลูกชายคนายช่างทองเป็นคนหนุ่มรูปร่างสวยรวยทรัพย์ ท่านภาษาริบุตรมีความเข้าใจว่าคนหนุ่มคนสวยรวยแซบหนักในสังคมก็คงจะมีอารมณ์หนักมาในด้านกา,าเรียกด้านกามารมณ์จึงให้อสุปกรรมฐานแก่เธอเธออยู่กับ,บราสาริบุตรเช่นระยะเวลาสามเดือนเจรณาสุปกรรมฐานไม่มีผล ออกภาษาแล้วภาษาที่บทคิดว่าคนนี้คงจะไม่ใช่วิสัยของตอนที่จะฝึงฝึกสอนได้จึงได้นำไปถวายองค์สมเด็จพระจอมไตราราบทูลให้ทรงทราบ <c oughs> ว่าให้พระกรรมฐานคืออสุภกรรมฐานมาสามเดือนเธอไม่ได้แม้แต่ฌานโลกีองค์สมเด็จพระจินสีจึงได้มีพระพุทธดีกาตรัสว่าสาลิปุตตะดูก่อนสาลิบุตร ขึ้นชื่อว่าคุณบุบรผู้มีศรัทธาที่มาหาตถาคตตถาจะมีบุคคลใดที่ตถาคตโปรดไม่ได้นั้นไม่มีถ้าอย่างนั้นขอสารีบทจงกลับไปก่อนเมื่อพระสารีบุตรกลับไปแล้วองค์สมเด็จพระชินวรในพิจารณาจริตคือจิตที่หนักเป็นด้านกิเลส <c oughs> สมเด็จพระรม่มโลกไปเชื่อก็ทรงทราบ ว่าพระองค์นี้เป็นผู้มีจริตหนักมาในด้านของโทสะจริตยงได้ทรงให้กสินสีแดงที่เรียกกันว่าอลหิตกสินเพราะว่ากสินสีแดงนี้เป็นกสินเป็นเครื่องต่อต้านเป็นศัตรูกับโทสะก็จะขอพูดแค่ตอนนี้เลยทีเดียว สำหรับกระสินนี่มีสิบอย่างกสินสี่อย่างก็คือกระสินสีแดงกระสินสีเหลืองกระสินสีเขียวและกระสินสีขาวสามกระสินนี้เป็นกระสินสำหรับต่อต้านกับโทสะเป็นฆ่าสิกัทโธสะถ้าคนมีอารมณ์โกรธง่ายกัทโทสะตฉุนเฉียวก็จงเจริญกสินสี่อย่างนี้สำหรับกระสินอีหกอย่างเป็นกรรมฐานกลาง คนจะมีอารมณ์ประเภทใดก็ตามจริตประเภทใดก็ตามสามารถเจริญได้เหมือนกันทุกคนก็ขอบรรดาท่านอันหลายพยายามรับทราบไปด้วยเพราะการเจริญกรรมฐานนี่มีความสําคัญถ้า <c oughs> หากว่าเราไม่รู้ว่าอะไรเป็นอะไรว่ากันดุ่มไปก็จะเป็นเช่นเดียวกับพระรูปชายในทั้งทอง เมื่อดูตัวอย่างการปฏิบัติที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงให้พระนายลูกชายในช่างทองผู้ปฏิบัติแล้วก็มีผลในครู่เดียวเป็นอรหัตผลนั่นก็คือองค์สมเด็จพระทศพลทรงนิระมิตดอกบบวทองคําขึ้นมาดอกหนึ่งและก็ทรงให้แก่ท่านเมื่อกี้ใช้คําว่าเธอไปคําหนึ่งต้องขอประทานอภัยท่านด้วย าะว่าเวลานี้ท่านเป็นพระอรหันต์ข้านิพานเป็นแล้วใช้คําว่าเธอไม่ถูกเป็นการปรามาตยแต่ก็ใสยที่ไม่มีเจตนนา,นานก็คิดว่าพระอาริยสงฆ์คงไม่เอาโทษ <c oughs> ในขณะที่พระพุทธเจ้าทรงมอบดอกบัวทองคําสีแดงให้แก่ท่านแล้วก็แนะนําว่าเธอจงไปนั่งอยู่ที่หน้าวิหารบงกองทราย ทำทรายให้มุนขึ้นมาแล้วก้านดอกโบนี่ปักตรงไปจงลืมตามองดูภาพสีแดงให้จำได้แล้วก็หลับตานึกถึงภาพสีแดงคิดในใจว่าสีแดงสีแดงสีแดงถ้าภาพเลือนไปจากใจของเธอจนลืมตามาดูใหม่จำได้แล้วจนหลับตานึกถึงภาพสีแดงพระพุทธเจ้าทรงสอนเพียงเท่านี้ ท่านผู้รับฟังทั้งหมดฟังและก็จํานิทานเรื่องนี้หรือว,ว่าสูตรเรื่องนี้ไม่ได้เล่าเปน็นนิทานมาแนะนําท่านในฐานนะเป็นแนวทางปฏิบัติที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงสอนนเมื่อพระลูกชายในทั้งทองท่านได้รับคําสอนองค์ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเท่านั้น ท่านก็กราบถวายธรรมสรงการแล้วไปนั่งอยู่ที่หน้าวิหารที่กองทรายเอาก้านบัวปักทรงไปลืมดาตาดูกานบัวจำสีแดงภาพของดอกบัวได้เวหลับตานึกถึงภาพสีแดงเมื่อหลับตานึกถึงภาพสีแดงพอรมเลือนไปก็ลืมตามันดูใหม่ไม่จำได้แล้วก็หลับตานึกถึงภาพสีแดงจําไว้นะ ท่านนั้นหลายที่รับฟังแล้วก็จําไว้ว่าภาพกระสินเนี่ยไม่ใช่ต้องการภาพลอยมาต้องเป็นภาพที่เราส่งไว้บาเวลานั้นเราดูภาพสีอะไรจําเฉพาะสีนั้น <c oughs> ไม่ใช่ว่าเราจะเรนกรมาฐานกองอื่นแล้วก็สีนี่มันผ่านเข้ามาแล้วคิดว่าเป็นกระสินอันนี้ไม่ใช่ ถ้าเราจำภาคสีแดงที่บังเอิญสีอื่นปรากฏขึ้นมาต้องตัดทิ้งไปทันทีเราจะต้องทรงเฉพาะอารมณ์สีแดงเท่านั้นนี่กับสิงกองอื่นก็เหมือนกันจำไม่ว่ารับฟังกองเดียวกองอื่นก็ปฏิบัติเหมือนกันไม่ใช่จะต้องมาหาลีลาเลียงไปทุกกองทำให้ชาวบ้านชาวเมืองต้องเสียเงินเสียทองซื้อเ้าศึกไปฟังมากๆมันก็ไม่ได้เกิดประโยชน์ ผมคิดว่าถ้าทําอย่างนั้นมันจะเป็นการทําลายศรัทธาและทําลายพระศาสนามากกว่าเมื่อท่านลืมตาหลับตาหลับตาลืมตาดูอย่างนั้นต่อไปไม่นานนักเพียงครู่เดียวก็ปรากฏว่าเกิดอุกหานิมิตตอนอุกหานิมิตที่เกิดขึ้นนี่ปรากฏว่าภาพของสีแดงนั้นทรงตัวอยู่ตลอด ตอนนี้เป็นภาพพิเศษแล้วฟังให้ดีเดิมจำภาพนึกถึงภาพไม่ใช่เห็นภาพ <c oughs> ต่อมาเมื่ออกาอนี้ไม่เกิดขึ้นอารมณ์ใจแทนที่จำได้ตามเดิมปรากฏภาพเกิดขึ้นกับจิตเพราะอาศัยความเคยชินของจิตหร่เรียกว่าจิตเป็นสมาธิภาพสีแดงก็ปรากฏชัดไม่เลือนลาง เมื่อจิตทรงตัวดีภาพสีแดงก็ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นนี่ท่านบังคับให้เล็กลงก็เล็กบังคับให้ใหญ่ก็ใหญ่ให้บังคับให้นึกให้ขึ้นสูงก็สูงนึกให้ขึ้นให้ลงต่ำก็ต่ำนี่อย่างนี้เป็นเป็นนิมิตที่ปรากฏชัดขึ้นไม่ใชอารมณ์นึกจำของเดิมแล้วแต่ว่าต่ออาศัยอารมณ์นึกจำของเดิมมาก่อนเป็นสำคัญ ต่อมาสีแดงนั้นก็กลายเป็นสีเหลืองสีเหลืองเข้มแล้วก็เหลืองอ่อนลงไปอ่อนลงไปอ่อนลงไปจนทั้กลายเป็นสีขาวเป็นสีขาวมีความเป็นแท่งทึบใหญ่ทึบใหญ่ต่อไปสีขาวก็ค่อยกลายเป็นแสงมีประกายขึ้นมาทีละน้อยล้นน้อยจนเป็นประกายพลิกตอนนี้เป็นอารมณ์ของฌานสี เมื่อปรากฏวก่ากสินดวงนั้นเป็นกระชานสีแล้วจิตก็ทรงตัวดีไม่ต้องหลับตาไม่ต้องลืมตาท่านก็เล่นอยู่กับกสินแบบสบายๆใจมีความสุขเล่แค่กระสินใหญ่บ้างเล็กบ้างสูงบ้างต่ำบ้างอยู่ข้างหลังบ้างอยู่ข้างหน้าบ้างอยู่ข้างซ้ายฝาบ้างอยู่ขวาบ้างเป็นอันว่ามีความเพลิดเพลินจิตทรงตัว ตอนนี้เป็นฌาน 4, 7, สี่เจ็ดทรงตัวดีเกสิงก็ไม่หนีภาพไม่หายไปใจทรงตัว <c oughs> ในขณะนั้นเององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอยู่ในพระมหาวิหารสมเด็จพระวิชิตามานพิจารณาว่าเวลานี้เธอทรงฌานสี่ได้แล้วถ้าว่าเราไม่ช่วยเธอเธอจะเป็นพระอรหันต์ได้ไหม องค์สมเด็จพระจอมไตรก็ทรงทราบว่าถ้าเราไม่ช่วยเธอเธอไม่สามารถจะเป็นอรหันต์ได้ก็จะเป็นกโยคาไวจรที่ทรงฌานโลกีอยู่ตามนั้นเอเจนั้นองค์สมเด็จพ,พระเพเกวันได้ทรงนในมิตรดอกบัวที่ปักอยู่ข้างหน้าของเธอเดิมทีมีสีสดสวใสสวยงามกลายเป็นดอกบัวที่มีความเหี่ยวแห้ง เมื่อพระรูชายในช่างทองเล่นกสินเพลินก็นึกถึงภาพดอกโบวขึ้นมาได้ก็ลืมตามมาดูเห็นดอกบัวที่มีสีสดใสเดิมมาก่อนกลายเป็นสีดอกโบวที่มีความเหี่ยวแห้งแปลกใจว่าดอกโบวดอกนี้เดิมทีที่มีสีสดใสแต่เวลานี้ประเดี๋ยวเดียวทำไมแห้งไปได้ขนาดนี้ เธอก็ยังไม่สนใจหลับตาลงไปทีก็เล่นนี่มิกระสินตามเดิมไม่ใช่ภาพเหี่ยวแห้งภาพความผ่องใสของจิตแล้วก็ภาพความผ่องใสของกสินเพราะมันชื่นใจตอนนั้นจิตกําลังทรงตัวเ <c oughs> มื่อเล่นอยู่กับภาพกระสินเพลินพอสมควร <c oughs> ก็ลืมตามาดูดอกปัวใหม่คราวนี้องค์สมเด็จไปจอมไตรทรงระมิตรให้กลีบหล่น เกสรหล่นฝักหล่นแล้วก็ก้านหักอาศัยที่จิตเป็นสมาธิถึงชาญสีปัญญาเกิดมากท่านก็ได้พิจารณาว่าโอหนอดอกโบนี้เดิมเป็นดอกโบทองคำมีความสดสวยในสีมีความแจ่มใสแล้วก็มีความแข็งแรงสุริยะเวลาประเดียวเดียว ก็มีการร่วงโรยลงไปในที่สุดก็หักตรงไปอย่างนี้ <c oughs> เป็นอันว่าทองคําที่เป็นวัตถุธาตุที่มีความเข้มแข็งแข็งแ,งแรงกว่าเนื้อหนังมังสาของเราอย่างมากก็ได้ว่าสามารถจะร่วงโรยและทําลายตัวเองลงไปได้นระยะไม่ช้าตอนนี้อย่าลืมว่าปัญญาเกิด็นอย่างมากเพราะจิตตั้งอยู่ในฌานฌานที่สี่ ท่านจึจงมาจะพิจารณาว่าร่างกายของเหล่านี้ก็คงจะไม่ต่างกับดอกบัวเพราะปรากฏว่าวิดามันดาของเราเดิมทีเดียวท่านก็คงจะหนุ่มเหมือนเราแล้วก็มีความผ่องใสเหมือนกับดอกบัวเวลานี้ท่านเป็นคนแก่ลงไปเสียแล้วได้ไปถึงปู่ย่าตายายท่านก็แก่มากลงไป ในที่สุดคนนี้เกิดก่อนนั้นตายไปหมดญายของเรามีเท่าไรทําตามที่จําได้ผู้ใหญ่เล่าสูก่กันฟัง <c oughs> ท่านก็ตายไปหมดชีวิตของเราก็จะมีสภาพเหมือนบรรดาญาติผู้ใหญ่หรือคนที่ตายทั้งหลายในที่สุดความตายก็จะเข้ามาถึงเราในเมื่อความตายเข้ามาถึงเราแล้วถ้าเรายังมีความโมเมาในชีวิตคิดว่าร่างกายมันยังเป็นเราเป็นของเราอยู่อย่างนี้ เราก็อาจจะต้องเกิดใหม่ <c oughs> <c oughs> เมื่อเกิดใหม่แล้วความทุกข์ใดๆที่มีความทุกข์ยากลาบากความเหน็ดความเหนื่อยความปรารถนาไม่สมหวังที่ทําให้จิตใจของเราเล่าร้อนแบบนี้มันก็จะเกิดกับเราอีกจัดว่าเป็นทุกข์หนักเราก็ควรจะตัดสินใจไม่มีความต้องการในความเกิดต่อไป ในขนาดเดียวกันนั้นองค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสนายังได้ทรงเปล่สงสัพพนนรังสีรัศมีหอบริการเหมือนกับองค์สมเด็จพระวิชิตามานทรงนั่งปัทับนั่งอยู่ที่หน้าของท่านจึงกล่าวว่าพิกเวดูก่อนพิสุอย่างนั้นถูกแล้วขึ้นชื่อว่าสภาพร่างกายของเหล่านี้มีความเกิดขึ้นเนบื้องตน้น มีความเสื่อมโทรมไปทุวันด้านในสุดมันก็จะสลายตัวเหมือนกับที่เธอคิดก็เช่นเดียวกับดอกโบนี่แหละดอกโบนี่เดิมมีสภาพผ่องใสต่อมาก็เหี่ยวแห้งไปทีละน้อยแะะน้อยในสุดก็ทำลายตัวเองโดยที่ไม่ต้องมีใครมาทำลายมันมันก็ทำลายตัวของมันเองฉันใด ในร่างกายของเราก็เหมือนกันร่างกายของเรามีความเกิดขึ้นในเบื้องตน้นมันก็พยายามทำลายตัวเองไปทุกขณนะในที่สุดมันก็สลายตัวคือพังหรือว่าตายฉะนั้นขอเธอจงอย่ายึดถือกายเป็นสําคัญความรู้สึกที่เรียกว่ากายของเรานั้นมันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราเราบังคับมันไม่ได้มันเป็นไปตามกฎธรรมดาของมันสภาวะของมันมีความเกิดขึ้นในเบื้องตน้น มีความเปลี่ยนแปลงไปนในทำกลางมีการสลายตัวไปในสุดเป็นปกติของมันชั้นใดเพราะเธอจงมีความรู้สึกว่าร่างกายนี้นั่นไสมันไม่ม,ไม,มีไม่อยู่ในอำนาจของจิตคือเราไม่สามารถจะมังนคับได้ถ้าอารมณ์ใจของเรายังมีความผูกพันในร่างกายของเราอีว่าเป็นเราเป็นของเราแล้วผูกพันในร่างกายเขาพอกคนอื่นคนดี มีความผูกพันในทรพัพย์สมบัติท่างหลายในโลกก็ดีก็ราะชี้ว่ารู้อารมณ์จิตอย่างนี้เป็นอารมณ์จิตที่ประกอบด้วยทันหาก็จะต้องเวียนว่ายตายเกิดในวัฏฏะสงสารไม่มีที่สิ้นสุดฉะนั้นขอเธอจงใช้อารมณ์ตัดความผูกพันในร่างกายเสยียท็นีอจงจงมีความรู้สึกว่าร่างกายไม่มีความหมาย ร่างกายของเราไม่มีความหมายร่างกายของบุคคลอื่นไม่มีความหมายทรัพย์สมบัติในโลกทั้งหลายไม่มีความหมายมันเป็นปัจจัยของความทุกข์เมื่อจิตใจของเราไม่ผูกพันในร่างกายของเราคนดีในร่างกายบุคคลอื่นคนดีในโุกสิ่งทุกอย่างในโลกคนดีก่ชช่อว่าอารมณ์ที่สุดขึ้นความทุกข์จะถึงกับเธอขึ้นช่อว่าเธอเป็นผู้จบก,กิจในพุทธศาสนา กิจื่นใดที่จะต้องพึงมีไม่มีอีกชื่อว่านผู้เข้าถึงซึ่งพระนิพพานเมื่อองค์สมเด็จพระพุทธเตามารทรงสแสดงพระธรรมเทศนาแล้วภาพองค์สมเด็จพระบาทีแก้กวก็าหายไปพระลูกชายในช่างทองที่งได้จับกระสินใหม่มีอารมณ์ใจผ่องใสดีแล้วจึงได้พิจารณาตามพระธรรมคําสั่งสอนขององค์สมเด็จพระบาิบแก้ว โดยพิจรารณาตัวเองเป็นสำคัญในที่สุดกำลังปัญญาในขณะนั้นที่จิตทรงฌานสี่เป็นปัญญาที่มีความหลักแหลมมากจิตก็ตัดความยึดถือร่างกายปีตีรน้อยละน้อย,นอยในที่สุดจิตก็เป็นเอกตารมหมายความว่ามีความเบื่อนหน่ายในร่างกายโดยเฉพาะเห็นว่าร่างกายไม่ใช่เราไม่ใช่ของเรา เราไม่มีในร่างกายร่างกายไม่มีในเราตามที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสแล้วก็ต่อไปชั่วขนาดเดียวจิตของท่านก็เข้าถึงสังขารุปเปีขายานวางเฉยในความต้องการในร่างกายเสีนได้วางเฉยในความต้องกาใรากาาใ,นากาในร่างกายของบุคคลอื่นเฉยในความต้องการในทรัพย์สินทั้งหลายในโลก แล้วก็เฉยหมดในการที่เราจะต้องไปปรากฏเป็นทวันดาหรือผมไม่มีความต้องการจีของท่านถ้าลูกชายในช่างทองในขณะนั้นก็ตัดกิเลสเป็นสมุทเทตระหรันจัดว่าเป็นพระอริยะบุคคลเบื้องสูงคือเป็นพระอระอาหารันนี่แหละบรรดาท่านพโยคา,วยาไวจรทั้งหลายการจะเริญเพื่อกรรมฐา,านในกรรมฐา,านสี่สิบ จะเป็นกรรมฐานกองไหนก็ตามถ้ามีความฉลาดย็็ไม่ต้องเจริญมากเพ <c oughs> <c oughs> ียงอย่างใดอย่างหนึ่งแล้วก็ควบคู่กับวิปสัสนาญ,ญาณญาณนี้ก็ได้สําเร็จมรรคผลได้เช่นเดียวกับลูกชายพระช่างทองฉะนั้นเมื่อท่านหลายเจริญกับสิงกองใดกองหนึ่งก็ดีที่เป็นที่อธยาศัยของเราชอบขณะที่จิตยังไม่ถึงจะถูกทตชายก็ตาม เมื่อคลายจากอาร์สมาธิด้วยการจับจ้องเพ่งภาพประสินแล้วจองพิจารณาในวปัสนาญาณตามที่องค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วทรงสอนแต่ความจริงไม่ต้องพิจารณาอย่างพระดุชายในช่างทองเสมอไปก็ได้ <c oughs> <c oughs> จะพิจารณาแบบใดแบบหนึ่งที่เราชอบห <c> ร <oughs> <c oughs> ือแบบที่พิจารณาน้ามีเยอะ ผมก็ไม่รู้จะที่เอาตรงไหนเวลามเดียสองนาทีในแบบของมหาอติปทานาสูตรในแบบอนุสติในแบบอสุปกรรมฐานหรือในแบบของจตุธาตุประธานสี่อะไรก็ได้ตามใจแล้วมาควบคู่กับวิปัสนาญาณให้เห็นว่ามีสภาพไปรนิจจงหาความเที่ยงไม่ได้ทุกขังมีสภาวะเป็นความทุกข์อนัตตาในที่สุดก็สลายตน เื่อจิตใจของเรายังนึกยังพอใจในร่างกายของตนและของบุคคลอื่นในโลกอยู่ก็รู้ตัวเรายัางโอคือมีความต้องการในความทุกข์ไม่มีความรู้สึกว่าเราจะสุขเพราะอาศัยสังขารูปเปีขาญาณเป็นสําคัญเพื่อรมตั้งมั่นอยู่ในความวางเฉยไม่ต้องการอะไรทั้งหมด ตามคำแนะนำขององค์สมเด็จพระบรมสุคตอย่างนี้ก็ชี้ว่าไม่ชชานักท่านกระจบกิจในพุทธศาสนากิจอื่นที่จะต้องทําไม่มีต่อไปอารบมันดาท่านพระโยคาวาจรทั้งหลายการแนะนําเรื่องกสินในตอนตอน้นสําหรับวันนี้ก็หมดเวลาเสียแล้วและก็จบพอดีถ้าปฏิบัติตามนี้ตามแนวทางี้องค์สมเด็จพระจนสีทรงสอนไม่ผิดแน่ ต่อที่นี้ไปก็ขอทุกท่านพยายามส่งกําลังใจให้คงที่ปฏิบัติเพื่อกรรมฐา,านตามที่ศึกษามาแล้วนี้จะปฏิบัติตามกระสินนี้บบได้แบบใดก็ตาม <c oughs> ที่คล่องอยู่ให้ถึงการเวลาสงควคที่ท่านมีความประสงค์สําหรับวันนี้ก็ขอยุติเพต่เพียงเท่านี้ขอความปรารถนาดีของท่านหลายจงสําเร็จผลตามที่ตนต้องการสวัสดี